เอ้ย อันนี้ โอเคชาบูอย่ากินมือเขานะ โอ้เฉยเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ mam mam channel คลิปนี้นะคะแหม่มพามาที่ควายไทย Exotic Coffee ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะในเรื่องของต้นไม้ค่ะ จะเป็นต้นแคคตัสนะคะ และก็บรรยากาศที่ร่มรื่น แล้วก็ยังมีสัตว์แปลกๆนะคะให้ได้ชมและก็ให้ได้ถ่ายรูปสวยๆกันด้วย อย่าพลาดเลยกับที่นี่ค่ะ
อุ้ยนี่ค่ะมาหลังร้านนะคะ มีตัวอะไรนักเนี่ย เราเห็น อันนี้ ห่านใช่ไหม กับหมูน้อย หมูน้อยเดินมาหาด้วยค่ะ ไม่มีอะไรให้กินนะ อุดอุด อุดอุดอุด หมูน้อยค่ะ นึกว่าเราจะมีอาหารมาให้กินมั้งคะ เดินมาหาเลย เสียใจด้วยจ้า ไปเลยดีไปดีกว่า <laughs> อันนี้ไม่รู้ตัวอะไรนอนขดอยู่นะคะ อันนี้คือพายเรือได้ด้วยนะคะ โอ้โห เสียงห่านเสียงตัวอะไร <laughs> ส่งเสียงร้องกันระงม อันนี้เหมือนอะไรคะเนี่ย
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนไม้กระบอง โอเค เหมือนเป็นมะพร้าวต้นเล็กจริงๆ มีดอกด้วยนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
มาควายไทยแต่ว่าเดี๋ยวจะไปอะไรนะคะ
ถ่ายไม่ทันค่ะ หายไปแล้ว1ก้อนนะคะ
อืม
ชื่ออะไรนะคะ
น้องชะลอค่ะ
น้องชะลอนะคะ เป็นงูหลาม ว้าว น่ารักนะคะ น้องน่ารัก น่ารัก แต่ว่า <laughs> มา เดี๋ยวเราจะมา เล่นกับน้องสักนิดหนึ่ง ไหนๆมาแล้วค่ะ
เคยจ้องหน้าใกล้ๆแบบนี้
น้องไม่มีเปลือกตานะคะ
ไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีเปลือกตา ไม่สามารถกระพริบตาได้ เราสามารถจับตาน้องได้เลย
จริงเหรอคะ
อุ๊ยแล้วเขาไม่เป็นไงเหรอคะ
โดยที่น้องไม่เจ็บไม่รู้สึกเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วปกติงูนี่มีเปลือกตาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ งูจะไม่มี เขากินอะไรคะ
ตัวนี้น้องกินน่องไก่เป็นอาหารค่ะ น้องจะกินอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ สามารถอดได้เป็นเดือน
โอ
ถ้าตัวใหญ่สามารถอดได้หลายเดือนเลย
้
ขั้นต่ำ2 เดือน
กินทีกินเยอะไหมคะ
โอ้
แล้วแต่เราจะให้ค่ะ แต่ว่าน้องตัวนี้จะกิน อาทิตย์ละโล
อาทิตย์ละโล
ครั้งหนึ่งโลหนึ่งค่ะ
ครั้งหนึ่งโลหนึ่ง
ยื่นมาก็ได้ค่ะจับคืนก็ได้ค่ะ
โอ้ย ครั้งแรกค่ะ โอ้ my god จะเดินไปไหนจ๊ะ โอ้ my god อย่ารัดเขานะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
จ๊ะเอ๋
มองคุณเหมียวด้วยอ่ะ <laughs> เอ้
อย่า
ย
ตุ่มหน่อยนึง
อันนี้คืออะไรของเขา
ลื่นดีจัง
อันนี้เขาเรียกกันว่าเดือยค่ะ
เหรอคะ
จริงๆ คือระยางขาของน้อง เมื่อก่อนน้องเคยมีขา
อืม
สมัยยุคดึกดำบรรพ์เมื่อนานมา
สมัยเมื่อนานมาแล้ว
ใช่
แล้ว
อันนี้น้องกลายพันธุ์ เลยเหลือแค่นี้
แล้วเขาถึงเคยถ่ายออกมาลงในเฟซในคลิปว่างูมีขาเนี่ยก็คือแบบไปเจอแบบ
เกล็ดใต้ท้องของเขาจะหนากว่าเกล็ดด้านบน เพราะว่าเขาจะไว้ใช้เลื้อยด้วย
อืม
มันก็เลยจะเป็นแผ่นใหญ่แล้วก็จะดูหนา
ชื่อชะลอแต่ไม่ชะลอเลย
เอาตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวนี้น้องเป็นตัวผู้ค่ะ
<laughs> มีจุดสังเกตไหมอะคะ
นายชะลอ
จะต้อง โผบอย่างเดียว โผบคือการเอาแท่งเหล็กที่ไม่คมเล็กๆ สอดเข้าไปในรูก้นข้างๆเขาค่ะ ถ้ายาวถ้าเข้าไปลึกก็จะเป็นตัวผู้
อืม
แต่ถ้าเข้าไม่ลึกก็จะเป็นตัวเมียค่ะ
อ๋อดูด้วยตาเปล่าคือไม่รู้เลย
อืม
ไม่รู้ค่ะ ถ้าเป็นงูจะมีอยู่2วิธีก็คือโผบเอาแท่งเหล็กยัดกะป๊อป ป๊อปก็คือเหมือนกับดันจู่เขาออกมา แต่ว่าต้องเป็นตัวเล็ก ตัวใหญ่เขาดันไม่ออกแล้ว
อ๋อ
ตัวนั้นรออาจารย์แล้วค่ะ ชาวี
<laughs>
โอ้มองหน้าแล้ว
ตัวนั้นชื่ออะไรนะคะ
ชาวีค่ะ
ชาวีโอ้โหชื่อโคตรหล่อเลยอ่ะ
พี่ชาวี
ตัวนั้นป้อนแครอทได้นะคะอาจารย์ป้อนได้ค่ะ
ไหนมาดูซิช้าชาวีจ๋า ชาวีสุดหล่อ
มีเก็บไว้ด้วยอ่ะ
ฮะ
ไม่เคี้ยวหมดอ่ะ
เหรอ
เขาจะ เคี้ยวนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลืนลงไปเลยค่ะ
อ๋อ
บางทีก็งับเฉยๆอันนั้นคือกระพุ้งแก้มเหรอ
ไอ้นี่ตุยตุยนี่อะไรคะเนี่ย
เขาเก็บอาหารไว้เหมือนลิงไหมคะ
เขาเก็บไว้ไหม
ไม่ค่ะ เป็นกระพุ้งแก้ม เป็นเหมือน เนื้อออกมาเป็นเหมือนเหนียงเฉยๆนุ่มมากเลยนะคะจับได้
อ๋อ
เอาได้อะ
ขอนี้
หลับตาพิมพ์ใช่นะ
แต่ว่าไม่งับไม่หัก
ไม่งับ จับได้ค่ะ มาลูบหัวให้มา
เอ้ยหลับตาพริมมากเลยจ้า
ถ้าเสียบปลั๊กตัวนี้ไม่ติด
สวัสดีนะครับ
อืม นี่มันแบบ เหมือนสัตว์แบบน่ารักน่ารักเหมือนแมวเลย
<laughs>
ตาพิมพ์
ตาพริมมาแต่ตัวแบบว่าไม่ใช่อ่ะ
ถ้าลูบหัวแล้วมองหน้าตรงน้องจะยิ้มให้
นี่ไอ้ย่ายิ้มหวานจ้า
มีน้องชาบูข้างหน้าอีกนะคะแพะตัวเล็ก
อืม
หนูฮิปโปก็มี
ไหนไหนลองมั้งสิ <laughs>
รูปเลย
รู้ยังเขาไม่หลับตาพิมพ์แบบนั้นว่างั้นแล้วยังไงอ่ะ <laughs>
เกาเกาเหมือนแมวอะคะ
ฮะ
งิงงิง
ฮะอุ้ย
ได้ทำไมมองไหม ไอ้
น่าพริมชา
รอบหนึ่งได้ป่ะ สวัสดีอีกรอบได้ป่ะ สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว
มาอ่ะติ๊กนิกอันนี
สวัสดีแล้ว อาจา รย์สวัสดีค่ะ
้ โอเคเอาอี
เอ้ย ตกใจอะไร
<laughs>
อ๋อตกใจตัวนี้เหรอหนูฮิปโปค่ะ
หนูฮิปโป
เป็นแกตบี้ไร้ขน
ยื ไม่มีขนน่ะหนาวไหมเนี่ย
เขาขอกินแล้วอาจารย์เอาแครอทให้เขา กิน
อาจารย์อาจารย์อยากกินใช่ไหมจ๊ะ
เอามือยองกินเลย
หนีเลยจ้า
เข้าบ้านเลย
หนีเลยจ้าได้แล้วเนี่ย
ลากเข้าบ้าน
น้องชาบูอุ้ยชาบูชาบูเดี๋ยวสิชาบูใจเย็นชาบูใจเย็นลูก
ใจเย็นสิลูก
ชาบูใจเย็นลูก <laughs> ชาบูอย่ากินมือเขานะ
เชิญเลยครับ
เร็ว
<laughs> ไม่ทันใจผมเลยอ่ะ
นี่ มีนี่ด้วยนะ มาแต่ว่าตัวเองต้องถ่ายรูปกับเขาก่อน นี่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 เห็นงี้งี้งี้ อย่างงี้ ยิ้มยิ้มยิ้มมองมอง ตัวเองทางนี้
นึกว่าคนละพันธุ์พันธุ์เดียวกัน อันนี้เป็นตัวผู้นะคะ
ตัวผู้จะได้เปรียบ
กระดองสวยเชียร์
กระดองสวยมาก
อันนี้ตัวเมียค่ะ
ใช่
เขาก็จะเป็นเรียบๆนะคะให้ตัวผู้ขึ้น <laughs> หลอกปอกเปลือกหมด
ใช่ ก็เนี่ยดูถลอกปอกเปิกหมดเลย
ตัวผู้โหดร้ายใจร้าย
เหมือนเขาจะต้อนจะเกี่ยวพาราสี
แน่แน่มีโชว์ มีโชว์
อ่ะเตรียมโชว์แล้วเหรอ
คอยืดคอยาวเลยนะ
<laughs>
แอะแอะมีเสียง
นะนะ มันไม่อายเลยต้น
เออ ดูมันดิ โชว์เฉยเลยอ่ะ
เออ ไม่แต่ไอ้ยักษ์อยู่ไม่ได้ไอ้ยักษ์มันตัวใหญ่เออ
แล้วนะชาวี <laughs> หาวใส่
ตาย
<laughs> ตกใจ ทักทายเหรอคะ
ไอ้ที่ร้องอะไรอย่างเงี้ย
มีไก่งวง
ไก่ต๊อกจะสีเทา ไก่ต๊อกไก่กี้
ซิลกี้ขนเยอะ
ใช่ซิลกี้จะเป็นไก่สายพันธุ์จีนแต่ไอ้นี้จะซิลกี้กับบาม่าผสมกัน
ขนฟู
แล้วเขามีไข่ไหมคะตัวนู้น
พันธุ์ผสม
มีค่ะมีไข่เหมือนกัน
นะคะ
บาม่านี่จะไข่ใหญ่หน่อยตามไซส์
บาม่าค่ะ สีดำมองไม่ค่อยเห็น
ได้ได้ได้
นี่ลูกค้ามาบอก
มองไม่ค่อยเห็นมืด
คนไหนอยากได้ก็ให้ไปเลยนะเนี่ยแจก
มีไข่ด้วยค่ะ
ไข่เยอะมาก
ไข่เขาไม่ร้อนออกแล้วเหรอ
ไข่เราไปทำอะไรได้บ้างอะคะ
เอาไป
ใช่เล็กกว่าไข่นกกระทาอีกมั้ง
มันพวกนี้มันจะไม่ฟักไข่เอง
อ่า
จ้า
ต้องเข้าตู้อบ
ต้องเอาไปเข้าตู้อบ
แต่ถ้าเราจะมากินก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
กินได้ครับ
กินเหมือนไข่นกกระทานะ
เป็นไข่นกกระทาใช่ครับ ไข่มันหอมมากเลย